มาลงเสามาลงเสามา เดินเวทมาเดินเวทมา ดิดมาดิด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 
แต่ว่ามีเอนเกตนะมีเอนเกต
อ่าเดินเวทมาเดินเวทมา เคลียร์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 มันก่อนเคลียร์มันก่อนเคลียร์มันก่อน คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู โฮโฮโฮไว้โฮไว้ นอตเวทมานอตเวทมา
แทงดูหลังคน
เขาเดินอยู่บนถนนอยู่ตรงนั้นเขาเดินบนถนน
เดินขึ้นน็อตมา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 อย่ากลัวนะอย่ากลัวนะเดินขึ้นน็อตมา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  engage north ในห้าสี่สาม engage north มาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวข้างในเราข้างในเรา ลงเสามาลงเสามาลงเสามาเสาเวทมาเสาเวทมาคิวคิวดับเบิลคิวดับเบิลเสาเวทมาเสาเวทมารับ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 ด้วยรับด้วยรับด้วยเสาเวทมาเราเสาเวทมาเสาเวทมาเสาเวทมาดิโฮก่อนโฮก่อนเสาเวทมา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 ตีข้างในออกตีข้างนอกเสาอีทเสาอีทเสาอีทมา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 ผมจะเอาบีแคปแล้วเสาอีทมารับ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 เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาก่อนเสาอีทมาก่อนผม fake นะผม fake ก่อนเสาอีทมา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 โฮโฮไว้ไว้ตีข้างในออกตีข้างในออกตีข้างในออกลุมลุมลุมข้างในออกก่อนเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมารอรอรอ engage north ในห้าสี่สามน้อง engage north มาตรงกูดับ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 รับด้วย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 เสาอีทมาสวยมากสวย engage north ในห้าสี่สามน้อง engage north มาตรงกูดับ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 รับด้วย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 เสาอีทมาสวยมากสวยมากเสาอีทมาเสาอีทมาก่อนเสาอีทมาก่อนตีข้างในออกตีข้างในออกตีข้างในออกเรื่อยๆตีข้างในออกลุมดิมันจะตายแล้ว คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู รอรอรอโฮโฮโฮตรงนี้ให้ได้โฮตรงนี้ให้ได้โฮตรงนี้ให้ได้ห้ามถอยห้ามถอย คิว ดับเบิลยู ออกไล่ไล่เลยไล่เลยตัวข้างหลังอะ north west มา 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 north west มารอรับรอรับรอรับเดินขึ้น north มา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  เดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มาเดินขึ้น north มารอรับรอรับเป็น engage west ในห้าสี่สามน้อง engage west drop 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 สวยสวยสวยไล่ฆ่าเลยน่าจะรีบเออลงเสามาสี่สามน้อง engage west drop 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 สวยสวยสวยไล่ฆ่าเลยน่าจะรีบเออลงเสามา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 ยืนชนเลยรับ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 ผมกลางจูให้ลงเสาอีทมา เสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาเร็วเร็วเร็วเขาจะรีบแล้วเขาจะรีบแล้วเสาอีทมาเสาอีทมาเสาอีทมาไล่ค่ายหมดไล่ค่ายหมด ไล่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 ค่ายหมดไล่ค่ายให้หมดอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย ไล่ค่ายหมดเลย ข้างหลังดีทั้งหมดข้างหลังดีทั้งหมด
มันไม่น่าเราแล้ว
ครับครับ
น่าเราแล้ว
ครับครับ
น่าเราแล้ว
ครับครับครับ
Yeah, boy.
ครับรอรอรอ engage ในห้าสี่สามสอง engage ตอบตอบตอบอีดอกตอบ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  ค่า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 อะไรค่าอะไรค่ะ
ไม่ต้องเล่น
ค่าค่า
ถ้าเจอ YODIA คือถ้า
ค่าค่า
ถ้าเจอ YODIA คือต้องห้ามให้เยี่ยนี่ในกระเท้าอ่ะ